สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาเจอกันกับบ้านแมวจรนอนกระบี่ ขออภัยที่หายไปนานเนื่องจากปัญหาเรื่องของสุขภาพและก็การงานนั่นเองค่ะ เปิดภาพคลิปมาเป็นแม่เม็ดนุ่น และก็ลูกๆของแม่เม็ดนุ่นกำลังกินนมค่ะ มีหลายท่านถามไถ่เข้ามาว่าอ้าวแม่เม็ดนุ่นมีท้องได้อย่างไร มีลูกได้อย่างไร คลิปนี้จะมาเล่าเท้าความให้ฟังเรื่องราวของแม่เม็ดนุ่นกันค่ะ หากท่านได้ติดตามรับชมรับฟังอย่างต่อเนื่อง ก็จะจำได้ว่าเมื่อหลายเดือนก่อนบ้านเราแมวจรกระบี่ไข้หัดระบาด ซึ่งมีน้องแมวเหมียววัยเด็กที่อายุประมาณ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนตามลำดับถึง 4 ตัว และก็สมาชิกลูกของคุณแม่มีทรัพย์มี 5 ตัว และก็เสียชีวิตไปถึง 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งล้วนเป็นเหล่าแมวจรเด็กที่มีภูมิต้านทานต่ำทุกตัวค่ะ ในช่วงเวลานั้นที่ผ่านมานะคะ ไม่ใช่แค่คำว่ายากลำบากค่ะ มันมากกว่านั้นมากเลยสำหรับคนที่เลี้ยงแมวคนเดียว แล้วก็ ต้องพาลูกๆทุกตัวหาหมอนะคะ โชคดีที่ สมาชิกแมวโตทั้งหมดรอดชีวิตจากไข้หัดแมวค่ะ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้สูญเสียสมาชิกแมวจรในบ้านเนี่ยถึง 7 ตัวด้วยกัน มายยังจำได้ดีตัวสุดท้ายที่ช่วยเหลือคือตัวที่ 7 โกโก้ค่ะ และสายนั้นมายได้พาโกโก้ไปหาหมอแล้วรถมายก็เสีย รถเสียมายก็ จอดรถไว้ข้างทางค่ะ แล้วก็ หิ้วพาโกโก้เนี่ย เดินไปประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะไปหาหมอ และวันนั้นคือ โกโก้ก็ เสียชีวิต ที่รอดมาก็จะมีแม่เม็ดนุ่น แล้วก็ งาดำค่ะ เพราะเรื่องของไข้หัดนะคะ จึงทำให้แม่เม็ดนุ่นเนี่ยไม่ได้ทำหมัน ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แม่เม็ดนุ่นติดสัดด้วยค่ะ และคืนหนึ่งหลังจากที่คือไมค์เข้านอนอะไรเรียบร้อยแล้วคุณพ่อบ้านกลับมานะคะเขาก็จะทำงานกลับมาดึกค่ะ 4-5 ทุ่มแล้วทีเนี้ยเขาปล่อยให้แม่เม็ดนุ่นหลุดไป ก็แม่เม็ดนุ่นก็หายไป 2 คืนนะคะ ก็คือหมายถึงอยู่นอกบ้านเนี่ยไมค์ก็ตามหาค่ะ แล้วนั่นก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ทำให้แม่เม็ดนุ่นเขาท้องนะคะ ส่วนงาดำเนี่ยก็ได้รับการทำหมันเรียบร้อยแล้ว รวมถึงมงคุงแมวจรน้อยที่ช่วยชีวิตมาจากหลังบ้านด้วยค่ะ ตอนนี้สมาชิกที่บ้านจึงเหลือเพียงแม่เม็ดนุ่นตัวเดียวที่ยังไม่ได้ทำหมันค่ะ ตอนนี้ลูกๆของแม่เม็ดนุ่น 4 ตัวจะครบกำหนด 2 เดือนในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้นะคะ และก็ไมค์ก็จะให้เขาดูดนมเนี่ยไปประมาณอีก 2 สัปดาห์ถึงจะพาแม่เม็ดนุ่นไปทำหมันค่ะ ทุกท่านคงคิดตามแล้วใช่ไหมคะว่าเอาเลี้ยงอย่างนี้แม่เม็ดนุ่นจะไม่หลุดออกไปอีกเหรอ การดูแลแม่แมวลูกอ่อนครอกนี้ของไมค์นะคะ ก็คือขังกรงค่ะ ไมค์ต้องขอขอบคุณกรงใหญ่จากคุณชนิสากทม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่เม็ดนุ่นเป็นลูกของแม่มีทรัพย์แล้วก็เป็นหลานของแม่นับทองนะคะ ซึ่งก็จะมีสายพันธุ์แห่งความเมตตาเนี่ยอยู่สูงมากเลยนะคะ นอกจากแม่มนุ่นจะเลี้ยงลูกตัวเอง 4 ชีวิตแล้วแม่มนุ่นก็ยังเลี้ยงน้องมีโชคด้วย มีโชคก็คือน้องแมวเหมียวที่ไม้ได้ช่วยชีวิตมาตอนที่ไปหาปลากลับมานะคะ แล้วก็ขากลับจะถึงบ้านแล้วก็เจอน้องแมวเหมียวอยู่ข้างถังขยะวัย 2 เดือนก็คือน้องมีโชคนั่นเองค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากนำมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่เนื่องด้วยเวลาหมายก็จะทยอยมาเล่าให้ฟังละกันค่ะ กลางวันมายังทำงานเสื้อเพ้นท์อยู่นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนอาหาร ยารักษาโรค แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆของบ้านเราเนี่ย ก็สามารถอุดหนุนงานเสื้อเพ้นท์มือที่มายคิดและออกแบบเอง แบรนด์บ้านแมวจรกระบี่ ได้เสื้อใส่สวยๆ แล้วก็ได้บุญด้วย มายได้ขึ้นไลน์ ID ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือ แล้วก็เมตตาบ้านเราค่ะ คลิปหน้าจะนำเรื่องราวของส้มทอง คุณดำนิน และน้องแมวเหมียวที่ได้รับอุบัติเหตุมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง และการช่วยเหลือทุกเคสที่บ้านเรามี ที่ผ่านมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะความห่วงใยความเมตตาของทุกท่านกำลังใจที่มีให้กันนะคะ เช่นเคยค่ะไมค์ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป คลิปนี้หากมีคำพูดใดผิดพลาดไปบ้าง ยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยละกันค่ะ ลาไปด้วยภาพของคุณส้มทองแมวจรสามขา ส้มทองยังสู้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆเช่นกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ